11ด้วย
ใช่ครับวันที่13ด้วย
13ด้วยจำนวน
วนอยู่กับเลข3เลข1นะครับ
พระในการพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลนี่ทางคณะกรรมการไม่ได้กำหนดไว้รูปนะท่านอาจารย์
อ่าฮะ
แต่พระผู้ใหญ่พระระดับสังฆาธิการที่จะให้ความเมตตานอกจากขึ้นสู่อาสน์ 10 รูปแล้วเป็นที่เป็นพระสังฆาธิการมานั่งอยู่ด้านล่างเนี่ยที่เป็นพระผู้ใหญ่ระดับรองเจ้าหน้าอำเภอระดับเจ้าคณะตำบลระดับเจ้าวาด13 รูปพอดี
เป็นความบังเอิญที่ลงตัว
ใช่
เอาละ13ไม่ใครก็ใคร
1331นะ13 รูปวันที่13
หลายคนบอกเริ่มหวั่นไหวแล้วล่ะ
แล้ว
<laughs> พอย้ำบ่อยแล้วเริ่มหวั่นไหวแล้ว
ก็ทราบข่าวว่าถ้าคุณแม่พึ่งยังอยู่นี่อายุจะเท่าไหร่
62
หาร2ก็
13
เหมือนกัน
เห็นไหม <laughs> มันเป็นอะไรที่ลงตัว
62 หาร 2ก็ 31
3113แล้วมันลงตัวนะครับ
ใช่ฮะ ก็ในช่วงเวลานี้นะจะเป็น ช่วงเวลาในการเตรียมความพร้อมนะก็เดี๋ยวหลังจากที่ได้มอบทุนการศึกษาเสร็จก็จะได้ถวายภัตตากาภัตตาหาร
ท่านผู้ช่วยณรงค์อยู่ที่ไหนครับติดต่อที่กองบริการนิดหนึ่งครับขออนุญาตเรียนเชิญที่นี่หน่อยท่านผู้ช่วยณรงค์นะครับ
ซึ่งหลังจากที่ ได้มีพิธีในการบำเพ็ญกุศลเสร็จถวายภัตตาหารเพลเสร็จ
ครับ
ในช่วงหลังจากที่พระคุณเจ้าฉันเพลเสร็จก็จะมีการสวดมาติกาอีก
มาติกาครับผม
จะมีมาติกาอีกรอบหนึ่งซึ่งได้รับข้อมูลจากพระอาจารย์สมวงว่าพระที่จะสวดมาติกาเนี่ยร่วมๆ100 รูป
โอ้โห
นะครับอาจารย์ครับร่วมๆ100 รูปที่จะได้ เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญในการ ร้อยไม่ใช่ร่วมๆร้อยกว่ารูปนะสำหรับพระคุณเจ้าที่จะ สวดมาติกาแล้วก็รวมไปถึงในการถวายภัตตาหารเพลเนี่ย ร่วมๆตกเกือบ150 รูปนะ ตกน่าจะเกินนะพระอาจารย์ครับทั้งพระสังฆาธิการด้วยทั้ง พระที่สวดมาติกาด้วยก็จะประมาณ150 รูปหรืออาจจะเกินกว่านั้นนะซึ่งเป็นโอกาสที่เราจะได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ในรอบปีเพื่อที่จะอุทิศให้กับคุณโยมพุ่มพวงดวงจันทร์นะ
ซองพร้อมหรือยังฮะผมว่าท่านสารวัตรเคนั่งตรงนั้นเลยก็ได้ครับจะได้ยืนซองจะได้ยืนซองถูก ตอนนี้ขออนุญาตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เลยก็แล้วกันนะครับเพื่อที่พระมหาเถระจะได้พักผ่อนในช่วงของพิธีการนี้แล้วก็ได้ฉลองศรัทธาสาธุชนในการฉันเพลขอน้อมอาราธนาพระมหาทศวรกิติวัฒโน รองเจ้าคณะอำเภอสองพี่น้องเป็นองค์ประธานในการมอบทุนการศึกษาขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพด้วยเสียงกล้าวขอรับ5 คนครับขออนุญาต นักเรียนเข้าแถว5 คนเลยนะลูกนะเอาผู้ชายครับสะดวกสุดครับผู้ชายแถวผู้ชายมาเลยลูก เตรียมถ่ายภาพครับช่างกล้องมุมไหนถนัดถ่ายเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้ามาใกล้ๆแล้วค่อยคุกเข่าก็ได้ลูกถ้าเดินเข่าเข้ามาเดี๋ยวมันจะช้า นั่นแหละครับ5ทุนแรกนี้ก็โดยท่านรองเจ้าคณะอำเภอสองพี่น้องท่านพระมหาทศวรกิติวัฒโน
ซึ่งถ้าจะว่าด้วยเรื่องการศึกษา พระอาจารย์พระมหาทศวรรณเป็นรองเจ้าหน้าอำเภอฝ่ายการศึกษา
อ๋อครับ
ที่ดูแลงานที่เกี่ยวเนื่องกับเด็กวัดทับกระดานก็คืองานการสอบธรรมศึกษาประจำปีนะซึ่งถูกฝาถูกตัวในการที่จะได้มอบรองเจ้าหน้าอำเภอฝ่ายการศึกษามอบทุนการศึกษา
ในนามของทายกทายิกาน้อมกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระมหาทศวรกิติวัฒโนรองเจ้าคณะอำเภอสองพี่น้องฝ่ายการศึกษาองค์ประธานในการมอบทุนกราบนมัสการขอบคุณนะ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานฝ่ายฆราวาสครับท่านไพฑูรย์วงศ์วีรกูลท่านนายอำเภอสองพี่น้องได้ให้เกียรติมอบทุนการศึกษาแด่เยาวชนต้นกล้าจำนวน5ทุนขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอครับ
ซึ่งท่านนายอำเภอเป็นนายอำเภอขวัญใจชาวสองพี่น้องมีงานครั้งคราใดหากได้รับการบอกกล่าวถ้าท่านว่างท่านจะไปทุกงานทุกวัดทุกสถานที่นะก็คือท่านนายอำเภอขวัญใจสองพี่น้องท่านนายอำเภอไพฑูรย์วงศ์วีรกุล
สมเป็นขวัญใจนะมาแต่เช้าเลย
ทุกวัดนะถือว่าเป็นนายอำเภอเรียกว่าศิษย์วัดคนหนึ่งที่ว่าทุกวัดในอำเภอสองพี่น้อง
ต้อง
ต้องมีฮะ
มีเลย ขอบคุณท่านนายอำเภออย่างสูงมากครับขวัญใจของเราชาวสองพี่น้องนะครับลำดับต่อ